ครับวันนี้ดูช่องโนโอ๊ตลูกชาวนาแต่งครับ วันนี้เรามาดูน้ำมัน ยี่ห้อนี้ครับเห็นเขาบอกว่าใช้ดีครับผม นี่ครับ ดาราครับ ก็รอ เดี๋ยวจะจะเอาน้ำมันนี้มาเติมคันนี้ครับผม อ่าครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับน้ำมัน เนาะ สติเขาจะทำอะไรครับสติ เซลฟี่เหรอ
รีวิวใหม่
ขอจบที่กันนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีต่อ